เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้น ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิง และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ ผู้หญิงในภาพวาด เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ร้านขายผ้าแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรี เมื่อราวๆเกือบสิบปีก่อน ตอนนั้นพี่ชายของคุณตั้ม ได้ชวนคุณตั้มไปงานวันเกิดของเพื่อนพี่ชาย ที่จังหวัดลพบุรี ซึ่งตัวคุณตั้มเองนั้นก็รู้จักมักจีสนิทสนมกับเพื่อนของพี่ชายอยู่เช่นกัน ลักษณะของบ้านเพื่อนพี่ชาย จะเป็นตึกพาณิชย์สามชั้น ชั้นล่างจะเปิดเป็นร้านขายผ้า มีทั้งผ้าที่ขายเป็นเมตร ผ้าทอ รวมไปถึงผ้าเก่าๆก็มี ร้านนั้นหน้ากว้างประมาณห้าเมตร ลึกประมาณสิบเมตร ภายในตัวร้านจะแบ่งเป็นล็อกๆห้องน้ำจะอยู่ตรงด้านหลัง ซึ่งวันนั้นพวกคุณตั้มก็นั่งดื่มกินกันอยู่ที่บริเวณหน้าร้าน นั่งดื่มนั่งกินกันไปได้พักใหญ่ คุณตั้มก็รู้สึกปวดฉี่ขึ้นมา จึงได้ถามพี่เจ้าของบ้านว่า ห้องน้ำอยู่ตรงไหน พี่เจ้าของบ้านก็บอกให้เดินเข้าไปข้างในสุด แล้วเลี้ยวขวา คุณตั้มจึงลุกขึ้นเดินเข้าไปในร้าน ภายในร้านตอนนั้นปิดไฟหมดแล้ว เปิดไว้แค่ตรงจุดที่จะต้องเลี้ยวขวาเพื่อไปห้องน้ำ คุณตั้มเดินไปถึงตรงทางเลี้ยว ก็สังเกตเห็นว่าที่กำแพงด้านซ้ายมือ มีรูปวาดบนผืนผ้าอยู่รูปหนึ่ง เป็นรูปที่ใหญ่มาก กว้างประมาณเมตรครึ่ง สูงประมาณสามเมตรติดอยู่ที่ผนัง เป็นภาพวาดของผู้หญิงคนหนึ่ง เกล้าผมสูง ใส่ชุดคอเต่าสีดำ คุณตั้มรู้สึกขนลุกแปลกๆเมื่อได้มองภาพนี้ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับใส่ใจอะไร จึงเดินเลี้ยวขวาตรงเข้าห้องน้ำไป หลังจากเสร็จธุระ คุณตั้มก็เดินออกจากห้องน้ำ สายตาก็มองไปที่รูปภาพ เพราะมันจะอยู่ตรงกับห้องน้ำพอดี จังหวะนั้น คุณตั้มรู้สึกว่ารูปมันดูแปลกไปจากเดิม จากที่มันเป็นภาพติดผนัง แต่ตอนนี้ เหมือนกับว่ามันนูนออกมา คุณตั้มพยายามเพ่งมอง คิดในใจว่า หรือเพราะว่าตัวเองนั้นกำลังเมา แต่ยิ่งมอง คนในภาพก็เหมือนจะยิ่งโน้มตัวออกมาเรื่อยๆจากใบหน้าขาวๆของผู้หญิงในภาพ ก็เหมือนมีรอยแตกค่อยๆปรากฏขึ้น แล้วเลือด ก็ค่อยๆซึมออกมา จากรอยแตกบนใบหน้าของผู้หญิงในภาพนั้น คุณตั้มมั่นใจแล้วว่า สิ่งที่เห็นนั้นไม่ได้เกิดจากอาการเมาแน่นอน เพราะว่าตอนนี้รู้สึกตาสว่าง ส่างเต็มที่เลย ได้รู้แล้วว่าอาการขนหัวลุกนั้นเป็นอย่างไร คุณตั้มรีบถอยหลังเข้าห้องน้ำแล้วปิดประตู ขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำรู้สึกสับสนในหัวจนอยากจะอาเจียน ได้แต่คิดว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันคืออะไร แล้วตัวคุณตั้มเอง จะหนีออกไปได้อย่างไร ให้รอดพ้นจากเจ้าสิ่งนั้นได้ คุณตั้มยืนตัวแข็งทื่ออยู่ในห้องน้ำนานมาก พยายามตะโกนเรียกให้คนอื่นมาช่วย แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน พอล้วงกระเป๋ากางเกงเพื่อที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือมาโทรเรียกพี่ชาย ก็ต้องโมโหตัวเอง เพราะดันวางโทรศัพท์ทิ้งไว้ที่โต๊ะที่นั่งดื่มกินกัน จึงได้แต่ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีใครลุกมาเข้าห้องน้ำสักที สุดท้ายคุณตั้มก็ทนความกดดันนี้ไม่ไหว ตัดสินใจว่ายังไงก็ต้องออกไปให้ได้ จึงลองส่องดูที่ช่องว่างเหนือประตูห้องน้ำที่เป็นช่องระหว่างกำแพงห้องน้ำกับเพดาน พอเห็นว่าไม่มีใครยืนอยู่แถวๆหน้าห้องน้ำไม่มีผู้หญิงคนนั้นหลุดออกมาจากภาพ คุณตั้มจึงตัดสินใจเปิดประตูห้องน้ำออกไปทันที รูปภาพเบื้องหน้ายังคงเป็นรูปภาพปกติทั่วไป คุณตั้มรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้าง จึงพยายามเดินออกไปอย่างช้าๆเบาๆคิดไปเองว่า เผื่อถ้าไม่ส่งเสียงดัง ผีอาจจะไม่รู้ก็ได้ จนกระทั่งเดินไปถึงจุดที่ต้องเลี้ยวซ้าย ตรงหน้าภาพนั้น อยู่ๆประตูห้องน้ำก็ดีปิดเองเสียงดังลั่น คุณตั้มสะดุ้งสุดตัว เผลอหันกลับไปดู ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นในภาพวาด ค่อยๆโผล่หน้าขึ้นมาจากช่องเหนือประตูห้องน้ำใบหน้าขาวซีดนั้นแห้งแตก และมีเลือด ไหลซึมออกมาตามรอยแตกบนใบหน้านั้น เธอสยะยิ้มกว้าง จนเห็นเลือดที่กองอยู่ในปากเป็นริมๆคุณตั้มตกใจสุดขีด เพิ่งเคยเห็นสิ่งที่เรียกว่าผีแบบจะๆก็วันนี้ คุณตั้มกระโจนวิ่งหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิต มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่นั่งอยู่กลางวงดื่มแล้ว ทุกคนเห็นอาการของคุณตั้ม ก็รุมถามกันว่าเกิดอะไรขึ้น คุณตั้มนั่งนิ่ง ไม่ตอบอะไรอยู่พักใหญ่ เพราะยังช็อกกับภาพที่เห็นเมื่อครู่ จนกระทั่งคุณตั้มเริ่มได้สติ ก็ตอนที่พวกพี่ๆตะโกนเรียกใส่หูเสียงดังลั่น จากนั้นจึงได้เล่าสิ่งที่พบเจอมาให้ทุกคนในวงฟัง แต่ทุกคนก็ทำท่าเหมือนว่าไม่เชื่อ คุณตั้มจึงลุกออกมาจากวงแล้วปลีกตัวออกไปนั่งคนเดียว ห่างจากวงไปไม่ไกล แล้วคิดทบทวนกับตัวเอง ว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันคืออะไรกันแน่ จนสักพัก พี่เจ้าของบ้านก็เดินมาหาคุณตั้ม แล้วพูดว่า ตั้ม ถือว่าเอ็งโชคดีมากเลยนะ น้อยคนนะที่จะได้เห็นผู้หญิงในรูปนั้น ด้วยความสงสัย คุณตั้มจึงถามกลับไปว่า แล้วมันดียังไงเหรอพี่ พี่เจ้าของบ้านจึงเล่าให้ฟังว่า รูปนั้นได้มาตั้งแต่สมัยพ่อพี่แล้ว พ่อแกไปซื้อขายผ้าตามต่างจังหวัด แล้วได้รูปนั้นมา มันมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า ใครที่ได้รูปนี้ไป แล้วดูแลดีๆเลี้ยงดีๆ จะทำมาค้าขึ้น แต่ก็ต้องแลกด้วยสิ่งที่ทัดเทียมกัน พ่อพี่แลกมา โดยการเสียขาไปข้างหนึ่งจากอุบัติเหตุ แต่หลังจากนั้น กิจการก็ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่น่าเชื่อ นี่แสดงว่าผู้หญิงในภาพเขาคงจะชอบเอ็งนะ ถึงได้ออกมาให้เอ็งเห็น คุณตั้มถามกลับไปว่า แล้วในตระกูลพี่ มีใครเคยเห็นแบบผมบ้างไหม พี่เจ้าของบ้านก็ตอบกลับมาว่า มีนะ พี่ชายคนโตพี่ เขาเห็นผู้หญิงเดินออกมาจากในรูปแล้ววิ่งไล่ จนพี่ชายพี่อยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้เลย คุณตั้มจึงถามถึงสาเหตุ ที่คุณพ่อของพี่เจ้าของบ้านต้องเสียขาไป พี่เจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังว่า วันนั้นพ่อพี่ได้เดินทางไปกับพี่ชายคนกลาง พ่อเป็นคนขับ ปกติ ถ้าพ่อพี่ขับรถไปเราง่วง แกจะจอดรถนอน ไม่ฝืนขับต่อ แต่วันที่เกิดเหตุ แกบอกว่า อยู่ดีๆแกก็หลับใน จนเกิดอุบัติเหตุ พ่อต้องตัดขาทิ้ง ส่วนพี่ชายคนกลางไม่เป็นอะไรเลย แล้วพี่เจ้าของบ้าน ก็เล่าประวัติของภาพวาดนั้นเท่าที่แกรู้ให้คุณตั้มฟังว่า คนที่เขียนภาพนี้เป็นพวกเล่นอาคม ก่อนที่เขาจะตาย เขาได้ใช้เลือดของตัวเองผสมรวมไปกับหมึกวาด และบริกรรมคาถาอะไรสักอย่างกำกับไว้ พร้อมกับวาดภาพไปด้วย ต่อมา ภาพวาดนี้ก็เป็นมรดกสืบทอดกันมาในครอบครัวของคนวาด จนเวลาผ่านไป ภาพก็ตกไปอยู่ในมือของคนอื่น จนสุดท้าย คุณพ่อของพี่เจ้าของบ้านก็ไปเจอเขา และรับภาพอาถรรพ์นี้มาไว้ในครอบครอง เพื่อให้ทำมาค้าขึ้น แต่ก็ต้องแลกมา ด้วยขาของตัวเองเช่นกัน และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด หากรับฟังและพึงใจ ฝากกดไลค์กดติดตาม รวมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ